แล้วอีป้านี่มันใครวะเนี่ย เดินดูโทรศัพท์ไม่ดูทางเลย เฮ้ยป้าฮัลโหลป้า
Don't I look sexy?
อ๋อ <laughs> อะไรนะเมื่อกี้มาดูอะไรนะเดิน look sexy อะไรนะทุกคนเดี๋ยวนะ
You poot butt motherfucker.
look sexy เหรอ look sexy look sexy เหรอป้า เฮ้ยจะมีคนโทรหาตำรวจ ถ่ายคลิปเหรอถ่ายคลิปเหรอบอกเลยโอ้โหติดหนึ่งดาวแล้ว <laughs> บอกเลยระดับเสียแล้ว วิ่งเข้ากาลาดตัวเองดีกว่า ไปแล้วจ้าไปตำรวจ <laughs> เข้าไปในบ้านดีกว่าตำรวจจับไม่ได้แน่นอน นี่เดินอย่างชิวๆเป็นไง โอ้ นี่ลงรถเราเหรอนี่เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงระเบิดเลยทุกคน รถเราเอาคันไหนไปดีวะเฮ้ยมีแต่คันแบบเท่ๆเลย เฮ้ยคันนี้ยังเท่ว่ะกู เท่มากนะแต่อันนี้เป็นรถหุ้มเกราะหรือนี่ อุ้ยเท่เท่เท่ อันนี้เป็นรถโอ้โหฟอร์มูล่าวัน โหเท่นะเนี่ยโอ้โห รถบ้านเรานี่สีดำหมดเลยเนาะ <laughs> โอเค เราเอารถมอไซค์ไปดีกว่าเอามอไซค์คันนี้ทรงหมอบได้อยู่นะเดี๋ยว ตำรวจยังไม่หยุดตามอยู่นะเดี๋ยวรอให้ตำรวจหยุดตามได้ไหมเนี่ย ตำรวจจะมาจอดอะไรแถวนี้เนี่ยเฮ้ย เปิดแมปดู ตอนนี้เราไม่เห็นตำรวจนะเดี๋ยวลองออกไปข้างนอกดูนะครับจะเจอตำรวจไหม มาโอ้ตำรวจรออยู่เลยเหรอ แน่จริงก็ตามให้ทันดิโอ้ดูรถโอ้โหอย่างเท่ทุกคน ยกล้อได้ไหมเนี่ย โหแบบ เฮ้ย เมื่อกี้ยกล้อ ได้อยู่นะแต่มันยกขึ้นนิดเดียวอ่ะ เดี๋ยวนะ
You.
เฮ้ย ชนอีเจ้ชนเจ้เลย ชนเจ้เลย ถีบเป็นไง
Just what is going on?
นี่ครับชนไป ตายไหมนะ ไม่ตายครับทุกคน อย่างนี้ต้องมีเรื่องแน่นอน ปังไม่โดน
My Lord and Savior.
เฮ้อ เสียงยิงปืนขนาดนี้ตำรวจยังไม่อันนี้อีกนะ ยังไม่รู้อีกเฮ้ยเหมือนเจอคนในเซิร์ฟอะทุกคนเมื่อกี้ผมรู้แล้วเสียง นิวเคลียร์มาจากไหนเสียง RPG มาจากไหนต้องคนแถวนี้แน่นอนเลย นะเดี๋ยวนะ ปืนพกแล้วกัน มาดูซิเราจะฆ่าเขาได้ไหมหรือเขาจะฆ่าเรากันแน่นะครับ หยุดก่อนแป๊บหนึ่งเลี้ยว เราจะไปหาเขากัน ดูซิเขาจะเป็นมิตรกับผมหรือเปล่า มา เดี๋ยวนะ เหมือนเขาจะไปด้านซ้ายนะครับเหมือนรู้ตัวว่าผมมาหา โอ้ตกรถโอ้ จบเลย เฮ้ยทำไมเขารู้ดีจังวะ เอาซะผมตกรถเลยทีเดียวเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมตายตรงไหนวะ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวเราไปเอารถเรามาอีกก่อนนะแต่ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่รถจอดไฟแดงกันไม่รอดแน่ เสียงตำรวจเลย ยิงไปครับ เฮ้ย ไม่โดนตำรวจจับเฉย <laughs> ขนาดรถระเบิดนะเนี่ยยิง RPG เลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เหมือนมีใครวิ่งอยู่กลางถนนตรงนั้นเอ้ย นี่ไงรถของผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมา ขโมยรถผมว่ะ ขโมยรถผมอย่างนั้นเลย เดี๋ยวนะ โหไปละไปละ <laughs> เฮ้ย ตำรวจยิงอ่ะทุกคน แตกหนึ่งแตกสองแตกสาม เฮ้ยคนที่ทำไมเขาไม่ตายวะ เหมือนข้างหลังจะมาหาหรือเปล่า ไม่รู้นะแต่ตอนนี้ยิงไปก่อน ไกลๆนั้นเหมือน โอ้ โดนอีกแล้วครับ <laughs> โดนไปสองแล้ว เฮ้ย <laughs> ทำไมเขาเนียนขนาดนี้วะทุกคนไม่เป็นไรเราตายไม่เป็นไรนะครับ นะ เหมือนจะอยู่ฝั่งไหนเนาะอยู่ฝั่งนู้นแน่นอน มี sniper ไหมเรา ไม่น่ามีนะครับ นู่นหรือเปล่าเห็นวิ่งอยู่นะ
Hey, those are some fine wheels.
ไม่รู้อ่ะแต่เขาอยู่ฝั่งนู้น คนที่ยิงเราเมื่อกี้นะครับเราต้องแก้แค้น ระดับเสียแล้วไม่ยอม โอ้ยโอ้ยทำไมเขาวุ่นวายขนาดนี้วะ แตกหนึ่งครับ แต่ไม่ใช่คนนะ NPC เมื่อกี้เดี๋ยวเขาอยู่ตรงไหนกันวะ เดินมือเปล่าดีกว่านะครับ เหมือนเขาจะไปหลบแถวๆฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนวะ <laughs> มีคนโอ้ my god ด้วย ทำไมเราต้องวิ่งด้วยเนี่ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ เจอแล้วนะครับ เก็บหนึ่งครับผม <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่อง อยู่ร้านขายปืนนะครับ เกิดมาอีกทีนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดีก่อน รอ stamina ก่อนนะครับ เฮ้ย เหมือนคนอยู่ฝั่งนี้เลย อยู่ไหนวะ เขาชิดผมวะ เฮลิคอปเตอร์เหรอ บอม <laughs> บูม สอยครับผมสอยเลย ว่าทำไมไม่ล่วงวะ เหมือนหลังจะมาหรือเปล่าเมื่อกี้ เขาอยู่ข้างบนแน่นอนครับทุกคน ผมว่าเขาน่าจะอยู่ข้างบนว่ะ ไม่น่าจะใช่ตรงนั้นนะ pistol แล้วกัน pistol มองไม่เห็นเลยอะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ โอ้ จบละ <laughs> โอ้ปืนกลนะครับน้องๆดูดิ ฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาคืนเอาคืนเลยเฮ้ยเฮ้ยมีคนแบบ ยิงตรงนี้ด้วยนะครับ ทำไมเขาป่วนกันจังวะ จัดไปครับ ระเบิดไป โอ้โหวุ่นวายกันจริง เฮ้ยเฮ้ย เหมือนฝั่งนี้คนนั้นยังอยู่นะครับ คนที่แบบโอ้ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหอิลิสันฆ่าผมว่ะ เขาอยู่บนเครื่องบินแต่รถแบบติดไฟแล้วแบบ มาฝั่งผมโอ้โหชนผมตายเลย ซื้อปืนดีกว่าเหมือนมีคนนอนตายอยู่กลางถนนนะครับ ฝั่งนู้นมีคนใช่ไหม โอ้ เฮ้ยโดนอ่ะทุกคน โอ้โอ้ผมโดน หลบละ